สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel นะครับวันนี้มีบ้านสวยๆที่โซนหางดงนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมอยู่ใกล้กับมหาลัยนอร์ทของหางดงนะครับอยู่ตรงนี้ห่างจากที่ว่าการอำเภอก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม เนื้อที่77 ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขก1ห้องครัว2ที่จอดรถนะครับและที่จอดรถก็ ปูกระเบื้องเรียบร้อยท่านผู้ชมครับอยู่ในบรรยากาศ ของ อำเภอหางดงนะครับอยู่ใกล้กับกาดฝรั่งกาดฝรั่งก็จะอยู่ด้านนี้ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ก็14 กิโลเมตรนะครับตามถนน108ครับถนน108ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับเข้ามาข้างในอีกก็ประมาณสัก900 เมตรท่านผู้ชมครับแล้วก็มหาลัยนอร์ทของหางดงเชียงใหม่ครับเป็นบ้าน77 ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำเป็นบ้านใหม่เลยนะครับ2ที่จอดรถ1ห้องครัว1ห้องรับแขกนะครับ เสนอขายที่ราคา 2,490,000 บาทครับ เนื้อที่77 ตารางวานะครับขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก2ที่จอดรถนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับอยู่ใกล้มอนอต 2,490,000 บาทนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำครับ ติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ ครับก็บ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ77 ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมดูถนนหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถได้2คันนะครับปูกระเบื้องเรียบร้อยรั้วรอบขอบชิดท่านผู้ชมครับ นี่รั้วบ้าน นะครับอยู่ในโซนหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชม เดินรอบบ้านก่อนนะครับ หน้านี่เลยนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับท่านผู้ชมดูประตูบ้านครับ นี่ เปิดให้ดูเลยนะครับ ประตูบ้านครับ อยู่ท่ามกลางชุมชนของ หางดงนะครับ อยู่ใกล้มอนอตปูหญ้าเรียบร้อยท่านผู้ชมครับ เสนอขายที่ราคา 2,490,000 บาทนะครับ มีก๊อกน้ำ ท่านผู้ชมดูนะครับปูหญ้าเรียบร้อยเดินดูรอบบ้านเลยครับ เดี๋ยวค่อยดูภายในบ้านนะครับ2ห้องนอน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ2ที่จอดรถ1ห้องรับแขก1ห้องครัว77 ตารางวาท่านผู้ชมดูพื้นที่ ตรงนี้นะครับกว้างทีเดียวนะครับด้านหลังนะครับ ต่อเติมได้อีก มีถังเก็บน้ำให้นะครับท่านผู้ชม พร้อมเครื่องกรอง ไกลนู้นนะครับ มีก๊อกน้ำข้างหลังให้อีก แล้วก็มีบ้านเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมอีกนะครับท่านผู้ชม นี่รอบบ้านเลยนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็ไปสู่โรงรถ จอดรถได้2คันปูกระเบื้องเรียบร้อย นะครับ นี่ถ้าดูตรงนี้นะครับ ไปหน้าบ้าน เดี๋ยวเดินดูในบ้านกันนะครับ เนี่ยครับหน้าบ้าน สวยงามนะครับ จากโรงรถนะครับก็เข้ามาสู่ หน้าบ้านนะครับ นี่ ก็ ประตูสไลด์ออกข้างนะครับเป็นกระจก ครับเข้ามาก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ เป็นเพดานหลุม มีไฟอยู่5ดวงนะครับ5ดวง มาโซนนี้ด้านข้างก็จะเป็น โซน ห้องรับแขกเป็นตัว L นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่รับแขกได้มีช่องแสง หน้าต่างนะครับ2ช่อง แล้วก็ไปห้องครัวห้องครัวนี่เป็นห้องจริงๆท่านผู้ชม เป็นห้องเลยนะครับ นี่ห้องครัวนะครับ ปั๊บเข้ามาก็จะมีเคาน์เตอร์ให้นะครับ มีซิงค์เคาน์เตอร์ แล้วก็ประตูนี้ก็จะเปิดไปด้านนอกครับ ข้างบน ก็จะมีไฟแบบนี้นะครับ นี่คือห้องครัวนะครับท่านผู้ชม ถัดจากห้องครัวก็มาห้องที่ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องที่1ครับ ห้องนอนห้องที่1อยู่ใกล้ครัวเลยครับอยู่ใกล้ห้องรับแขก เปิดไปก็จะเป็น พื้นสีขาว หน้าต่างตรงนี้1ช่องนะครับ หน้าต่างตรงนี้ นี่คือห้องที่1นะครับ ขาวสะอาดนวลตาทีเดียวครับ ถอยออกมา ก็จะเป็น ห้องที่2นะครับติดด้านนี้เลย เป็นห้องที่2ครับ สีขาวนวลตาตัวนี้เป็นห้องใหญ่นะครับ เป็นห้องใหญ่ มีช่องหน้าต่างอยู่3ช่องใหญ่นะครับด้านนี้ด้านนี้นะครับ นี่ถ้ามอง สีขาวนวลตาเลยครับคุณผู้ชม นะครับเสียงกล้องหน่อยนะครับ นี่สีขาวเลย ดูพื้นนะครับ นั้นห้องนอนเราจะเป็นแบบนี้ มองไปเห็นสนามหญ้าด้านนอกเลยครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในตัว อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ห้องน้ำนะครับในห้องนอนใหญ่ครับ มาดูห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะครับ นี่ สีเทานะครับ มีกระจก มีฝักบัวสวยๆนะครับ แล้วก็ กระเบื้องปูข้างก็จะเป็นสีขาว กันเปื้อนนะครับแล้วก็สีดำนะครับ โถส้วมของใหม่ครับเป็นบ้านใหม่ท่านผู้ชม เป็นบ้านใหม่เลยนะครับ ต่อไปก็มาดู ห้องน้ำรวมครับตรงนี้เป็นห้องน้ำรวม ห้องน้ำรวมตรงกลางจาก ห้องรับแขกนะครับก็โทนสีเดียวกันครับท่านผู้ชมครับเหมือนกับห้องน้ำในห้องที่1นะครับ สีเทาๆมีกระจก มี ฝักบัวนะครับแล้วก็ กระเบื้องสีขาวที่ ปูไปด้านบนกันเปื้อนนะครับปูยาวเลยนะครับไปจดด้านบนเลยครับ จดด้านบนเลยครับ แล้วก็ ด้านล่างก็ปูเป็นสีดำแล้วก็สีเทานะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ นี่ เป็นห้องน้ำ2นะครับ ต่อไปดู ห้อง3ครับ ก็ตรงนี้นะครับ ห้องที่3ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับโทนสีขาวเหมือนกัน ช่อง หน้าต่างอยู่2ช่องนะครับ หน้าต่าง มีปลั๊กไฟพร้อมครับบ้านใหม่ครับท่านผู้ชม 2,490,000 บาทครับ เดี๋ยวชมไปยังห้องรับแขกนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็น ห้องรับแขกนะครับ ห้องครัวนี่เป็นห้องจริงๆนะครับห้องแยกไปเลยห้องรับแขกก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือห้องรับแขกนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามและโทรมาถามไทย เป็นกำลังใจที่ดีเรื่อยมา คนทำงานมากมายปัญหา จะฟันฝ่าอุปสรรคใหญ่น้อย108 Channel หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม